Can we do drip
แค่
โอเค
ยู
เสียงได้ไหมหนูไม่ร้อง
ได้ ได้ขอได้ไหม
เพราะว่าต้องเก็บเสียงไอ้ร้องถึงอยู่ไม่ได้
ไม่ต้องร้อง
เออ
ร้องหึมหึมไป หึมหึมไป
ต้องไปเช็คที่หน้ารถมันโคตรลื่นเลยไม่ได้
Oh wait, sorry, I forgot. Sorry.
You can't do this on stage.
ว้าว ว้าว
พ่อแม่ก็พูดหนู
ได้ แม่ร้องไง
ไม่ได้อะไรอ่ะ เบอร์อะไรวะ เบอร์อะไร
เดี๋ยวจะร้องแค่นี้ร้องนี่ ดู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 อ้าวทำไมอ่ะ เอาของไม่คืนอ่ะอย่าก่อกวนเด็กซ้อมใช่ไหมคะ โอเคโอเคไม่ก่อกวนเด็กซ้อมค่ะ โอเคไม่ก่อกวนค่ะ
เลยอ่ะ
ไม่หอนเลยเดี๋ยวเขาจะไปเล่นที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงกันวันนี้ วงน้องๆเล่นกัน6:30วงแรกนะคะ อ่ะไปต่อค่ะไปต่อค่ะไปต่อค่ะไม่แกล้งละ ไปต่อค่ะไม่แกล้งละไม่แกล้งละ
อันนี้มันเสียงคลีนเฉย
นี่ลินเฮลี่โอเคยัง เฮลี่โอเคกับริบยัง
โอเค Are you okay with drip? Are you okay with drip? What? Are you okay with drip? Okay.
ไป
Just a bit.
ไป
Okay. สายมันลื่นอ่ะ รักมัน รักยอมทุ่มเทให้ทุกอย่าง รักมัน
เดี๋ยวแม่ร้องท่อนดาราให้
รักยอมทุ่มเททุกใจ ไม่มีบ่น เป็นเหมือนคนงอแงไม่มีแต่ ไม่มัวแต่ ทำสงสัย อย่าเดินหน้า ไป อยู่ไป ยา มัน ไปเลย ไปเลยจะเอาอยู่ สุดๆไปเลยใจ ใครจะได้รู้ดีแค่ไหนก็สู้มันใจ เทเขาไว้สุด รักใครก็รักให้สุด อยากรักก็อยากชนะหัวใจอย่าเสียโอกาส อยากอยู่กับฉันอยากอยู่กับฉัน เทใจ ไม่ลังเลต้องเทมาทั้งใจสุดไม่มีหยุดใจอยู่คงไม่ไปถึงไหนกลัวกลัวมากไป
สนุกหน่อยสนุกสั้นๆสั้น
อยากมีใจอยู่ไว้เทไปให้ทุกอย่าง
สั้น
ไปเลยเสียเวลาไม่อยู่ ไปเลย ไปเลยก็เอาอยู่ สุดๆไปเลยใจใครจะได้รู้ดีแค่ไหน ใจ เทเขาไว้ ไม่รักใจ ไม่มีอยู่ใจอยู่คงไม่ไปถึงไหนกลัวกลัวมากไป อยากมีใจอยากอยู่ไว้เทไปให้ทุกอย่าง สุดๆไปเลยเสียเวลาที่ไม่อยู่ ไปเลยแค่ไปเลยก็เอา ไปเลยใจใครจะได้รู้ดีแค่ไหน ใจ สุดๆไปเลยเสียเวลาที่ไม่อยู่ สุดๆไปเลยแค่ไปเลยก็เอาอยู่ สุดๆไปเลยใจใครจะได้รู้ดีแค่ไหน ใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักให้สุด ไม่ได้ยินอ่ะ
โอเคไหวนะไปใส่รองเท้าเดี๋ยวต้องออกใช่ป่ะไปเตรียมถุงเท้ากันนะคะ
ไม่หนูกลัวเล่นหนาวมากเลยอะมือหนูลื่นมากเลยอ่ะมัน
ฮะ เป็นไง
เฮ้ยนี่ตั้งสายไปเลยป่ะ
ตั้งสายไปเลยมั้ย
แต่ว่าพี่ยามจะต้องไปตั้งหน้า ตั้งตอนเช้า
คะ
แม่
ซ้อม
Wait, I get it, I get it. It's too fast.
เก่งมากเดี๋ยวไปเจอกันกับเด็กๆนะคะ
นิ้วนะ นิ้วนะอ่ะฮะดึงเลยแม่
เดี๋ยวทุกคนไปเจอกับเด็กๆฮะแมงกะพรุนหัวกระสุน
เก็บแมงกะพรุนหัวกระสุนให้หนูได้ไหม
อ๋อได้ลูกเดี๋ยววันนี้หนิงมีเดี๋ยวกลับมานะคะ
เก็บแมงกะพรุนหัวกระสุนไว้ให้หนูก่อนได้
ไหนอะไรนะคะพี่ขาทำไมนะคะ
เก็บแมงกะซุนแมงกะพรุนหัวกระสุนให้หนูอันหนึ่งนะ
เดี๋ยวหนูกลับมาช่วยไลฟ์นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
แมงกะพรุนหัวกระสุน
เดี๋ยวเด็กๆมีงานที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนขอกลับมากินข้าวที่บ้านแล้ว
ได้ค่ะ